ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคน ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มัน เวลาหลายแล้วนะครับผมก็เลยตัดลงนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นคนละ เรื่องไปนะครับมื้อนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมสิมา บอกนะครับหรือว่ามาอธิบาย เกี่ยวกับแคน ที่นิยมใส่ เป่าใส่หมอลำนะครับหลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามหมอแคนทิวลี่ว่าแคนหมอลำไฟใส่คีย์ใดหมอลำผู้ชายส่วนมากลำใส่คีย์หยังหมอลำผู้หญิงใส่คีย์หยัง นะครับ สิมา ไขข้อสงสัยในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกเลยหมอลำผู้ชายนะครับ ส่วนมากเลยนะครับเป็นแคนที่นิยมมากที่สุดเลยก็คือแคนคีย์ G minor นะครับคีย์ G minor นะครับ ผมสินับทางไงผมสิยึดแคนทางไงเป็นหลักนะครับแคน8คีย์ G ผมสิวางสีเวลาสั่ง หมอลำทาง ส่วนมากสิเป็นทางสารคามหรือพวกหมอลำนั่นละทั้งหลายเวลาสั่งแคนนะครับเวลาสั่งแคนน้ำผมหรือว่าสั่งน้ำสั่งแคนนี่ เขาสิเอื้อนทางน้อยเลยเขาสิเพราะว่าอันนี้ก็บ่ได้โทษบ่ได้หยังเขาดอกนะครับ ถ้าผู้บ่ ถามรายละเอียดดีๆตัดให้กันผิด เซลสะเลยเด้นะครับเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้หลายแล้วเนื่องจากหมอแคน เนื่องจากสร้างแคนหรือว่าหมอแคนนี่เพิ่นสินับ ยึดทางใหญ่เป็นหลักนะครับ ยึดทางใหญ่ยึดคีย์ทางใหญ่เพราะว่าแคนนี่มันมีอยู่ ขันทาง minor นี่ สิมีอยู่3ขันทาง major ก็สิมีอยู่3นะครับทาง minor ก็คือไล่ใหญ่ ได้แล้วคีย์หนึ่ง สมมุติว่าตัวนี้เป็นคีย์ G นะครับ ตัวนี้เป็นคีย์ G ทางใหญ่เป็นคีย์ G ทางน้อยสิเป็น C ทันทีนับไปห่างกันอยู่ 4 เสียงนะครับ ซอนลาทีโดนะซอนคือหยัง ลาคือหยัง ผมได้ อธิบายไปแล้ว C โด D เร E มี F ฟา G ซอน A ลานี่แหละมันสำคัญมากเลยในการ เฮ็ดให้ หมอแคนแต่ละท่านนี่มีกึ๋นนะครับคือว่ามีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเฮียนแคนนะหมอแคนทิวลี่นะครับหรือว่าไปฝึก มันเป็นพื้นฐานของดนตรีอยู่แล้วนะครับผู้ใดที่สิเรียน นะครับ มันสามารถเรียนรู้กันได้บ่จำเป็นต้องในสถานศึกษาแล้วซุมื้อนี้มันมีอยู่ในโซเชียลมีใน YouTube มีหยังค้นหากันได้นะครับ ต่อถ้าเป็นทางเซบัด นับไปอีกเสียงหนึ่งว่าหันเป็น C แล้ว ซอลลาทีโดเลแสดงว่าลายเซ ของแคนคีย์ G นี่เป็นคีย์ D นะครับเพราะว่า เอาแม่นละ ซอลลาทีโดเลแม่นนับไปอีก5เป็นคู่5เนี่ยคู่5ซอลลาทีโดเลแสดงว่า ทางไมเนอร์นี่ ลายเซของคีย์ G นี่เป็นคีย์ D minor นะครับที่นี่สำเนียง ทางคีย์ สำเนียง เมเจอร์บัดเนี่ย ก็สิเป็น B flat คันเป่าสุดสแนนสิเป็น B flat นะจังซี่ B flat major จังซี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองผมเฮ็ดสรุปไว้แล้วนะครับ ในหนังสือลองไปเบิ่งเด้อตารางเทียบคีย์แคนแต่ละคีย์นะครับผมสิบ่เว้าไปไกลปานนั้นมื้อนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สิมาบอกแค่ว่า แคนคีย์ใดเหมาะกับหมอลำ ผู้ชายกับเหมาะกับหมอลำผู้หญิงนะครับ คีย์ G ครับ มาตรฐานเลย คีย์ G ส่วนหลายนะครับหมอลำผู้ชาย นะครับสิลำถือแคนคีย์ G ทางหน่อยมันสิเป็น C เวลาลำสิ่งเอาเด้อล่ะครับนี่ลำยาว ยามยาวมันสิเป็น C minor นะครับบานหมอลำเพิ่นสิตัดหมอลำผู้ชายเพิ่นไปสั่งแคน เอาแคน C เด้อเอาแคน C เด้ออาจารย์พุ่นหมอสร้างแคนเพิ่นก็ตัด C หน่อยให้พุ่นบาน C แบบ แคนแฮน่ะนะครับ มันก็มีอีกออกเทปนึงเด้บางเทื่ออาจโชคดีได้แคนหมอลำผู้หญิงคีย์ C ใหญ่นะครับ <laughs> อันนี้เป็นการ เข้าใจผิดคลาดเคลื่อนต้องสั่งละเอียด ผู้สร้างแคนหรือผมเนี่ยก็ต้องถามโดยละเอียดว่า C นี่หมอลำผู้ชายแม่นบ่ คันเขาว่าแมนคัน C หมอลำผู้ชายผมสิตัดคีย์ G ให้ทันที นะครับคีย์ G เนี่ย เพราะว่าเวลายาวเนี่ยมันสิเป็น C นะครับก็ถือเป๊ะบ่มีปัญหานะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์หมอลำผู้หญิงนี่แหละ หมอลำผู้หญิงโทรหาผมเพิ่นตัดให้ผิดแม่จ้าหนูสั่งเสียง G แม่จ้าเขาก็เอาคีย์ G ให้แหละเขาตัดถูกต้องแล้วนะครับนี่เขาก็ได้แคน G จังซี่เป็นแคนหมอลำผู้ชายบาดหมอลำผู้หญิงก็ลำใส่บ่ได้ นะครับหมอลำผู้หญิง เวลาไปตัดแคนต้องว่า เอาแคนคีย์ D D minor นะครับดอ D D dog นี่ D minor นะครับเวลายาวเวลาลำซิ่งนะมันสิเป็นคีย์ G นะครับหมอลำส่วนหลายสิเอาทางน้อยสิสั่งแคนทางน้อยเอาแคนคีย์ G เด้ออาจารย์ สร้างแคนก็ต้องย้ำอีกได้มัน G หมอลำผู้หญิงเห็นบ่คันเขาว่าแม่นสร้างแคนสิตัดแคนคีย์ D ให้ทันทีนั่นก็คือแคน8แพ11ที่ผมได้บรรยายไปในคลิปที่แล้วนะครับ แคนแพ11นะครับแคนแพ8อันนี้แคนแพ8เป็นคีย์ G minor หรือว่าไล่หน่อยเป็น C เป็นแคนหมอลำผู้ชายคันแคนแพ11เนี่ย เขาเอิ้นว่าแคนแพ11สิเป็นแคนไล่ใหญ่สิเป็นคีย์ D ไล่หน่อยเวลาลำสิ่งหมูเจ้าลำสิ่งลำยาวนี่มันสิเป็นคีย์ G minor นะครับนี่คือมาตรฐานของหมอลำส่วนมากหมอลำซิ่งสิตัดอยู่2คีย์นี่นะครับหมอลำชายสิเป็นคีย์ G หมอลำหญิงสิเป็นคีย์ D หรือสิเว้าอีกภาษาหนึ่งว่าหมอลำผู้แคน C หมอลำผู้ชายแคน G หมอลำผู้หญิงจังซี่นะครับต้องสื่อสารกันให้เข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้นะครับมา อธิบายมาไขข้อสงสัยให้พี่น้องที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า แคนหมอลำ ผู้หญิงหมอลำผู้ชาย ส่วนมากเขาลำคีย์ใดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็บ่เสมอไป ขึ้นอยู่กับเสียง หมอลำแต่ละคนครับพี่น้องหมอลำผู้ชายจำเป็นต้องลำคีย์ G เบิดบ่ครับ นะครับมันขึ้นอยู่กับเสียงแต่ว่าแคนหมอลำผู้ชาย สิมีอยู่คีย์ G คีย์ A A flat บ่ หรือว่าคีย์ F sharp ขวมมาฮอด เอาอย่างต่ำสุดอีหลีจังพอสำอางหมอลำสำอางเกียงคำนี่เพิ่นลำคีย์ E minor ครับแสดงว่าหมอลำผู้ชายผู้นั้นต้องเสียงเป็นจังไดครับพี่น้อง ต้องเสียงต่ำเติบหนึ่งล่ะ นะครับก็บ่ค่อยปรากฏเห็น หมอลำที่ลำคีย์ D นะครับ ก็น่าจะสุดอยู่คีย์ E minor นะครับนอกจากสิบักเสียงบักเฒ่าบักใหญ่เลยนะครับ ก็สิมีหมอลำคีย์ F นะครับ มันนี่แหละนะครับมันก็แล้วแต่เสียงนะครับแล้วแต่เสียงคนคือเก่า บ่เสมอไปว่าต้องเป็นคีย์ G ที่เป็นหมอลำผู้ชายนะครับทีนี้หมอลำผู้หญิงครับบัดนี้มาตรฐานที่ผมบอกไปแล้วคือคีย์ D เห็นบ่นะครับก็สิมีอีกจังเช่นหมอลำผู้เฒ่าบัดหมอลำผู้หญิงที่เป็นผู้เฒ่ามันก็สิยังใหญ่ขึ้นไปก็สิเป็นคีย์ C sharp อย่างแพ้11ครึ่งหรือว่าแพ้12เลยจังแม่ สุวรรณแม่ อิหยังอีกล่ะ ที่เพิ่นแม่สนั่นน้อยล้มบนจังซี่เพิ่นก็ลำคีย์ C แคนแพ้12นะครับลองไปเปิดฟังเบิ่งมันสิเสียงเฒ่าเสียงต่ำเลยล่ะ จะอยู่ประมาณนี้จังแม่ชวีวันเพิ่นก็ลำแพ้11ครึ่ง C sharp minor จังซี่ นะครับ แคนหมอลำผู้หญิงก็สิเริ่มตั้งแต่ คีย์ F กับแม่นได้คีย์บางคนก็ลำคีย์ F นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็สิอยู่ผสมผสานกันไปมันสิเป็นแบ่งครึ่งเลยครับ F E D C สิเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็สิเริ่มจาก E F G A B ก็บ่ค่อยได้เห็นนะครับนอกจากสิลำลองลำก่อนที่มัน ยาวบ่ได้ประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ สถานการณ์แล้วแต่ หมอแคนหรือกับหมอลำสิดีไซน์ออกแบบบางคนหมอลำบางคนพกแคนไป 2-3 เต้าผู้เด้ลำยาวแคนตัวนี้ลำก่อนเอาแคนตัวนี้ ลำรองเอาตัวนี้ผู้เด้มันแล้วแต่เสียงอีกคือเก่านะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยบ่ ตายโตบ่ชัดเจนว่าหมอลำผู้ชายต้องเอาคีย์นี้คีย์เดียวหมอลำผู้หญิงต้องเอาคีย์นี้คีย์เดียวเท่านั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเสียงระดับเสียงแต่ละคนบ่คือกันนะครับแต่ผมสิสรุปย่อๆว่าส่วนมากนะครับ ที่เขาตัด เลยส่วนมากแล้วก็ ที่เขานิยมคือหมอลำฝ่ายหญิงหมอลำฝ่ายชายที่เขาใส่แคนก็คือผมกล่าวไป เบื้องต้นที่แล้วนะครับก็คือชายกับแคนจีผู้หญิงกับแคนดี หรือว่าชายซี แคนซีหมอลำชายแคนจีหมอลำหญิงก็อันเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาเอื้นทางน้อยแต่ว่าผมสิยึดทางใหญ่นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ศึกษาเรื่องแคนนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนหลายเติบอยู่เด้ครับพี่น้องบ่แม่นว่า ซากสิเป่าเป็น ซากสิเป่าเป็นมือสองมือฝึกมือสองมือเป็นมันเป็นไปบ่ได้นะครับ เป่าเป็นมันเป็นอยู่บานสิเฮ็ดให้มันม่วนสิเฮ็ดจังได๋เฮาสิรู้เลิกเฮ็ดจังได๋เฮาสิ ฮู้จัก แคนให้มันมากเพราะว่ามันมีอิหยังน่าศึกษามากมายเลยน่าศึกษาเยอะมากเลยครับพี่น้องนะครับหมอแคนทิวลี่นี่ มีมื้อนี้ได้ก็ย้อนแคนเด้อครับพี่น้องย้อนแคน แคนคือ เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเลยก็ว่าได้ครับแคนนี่เป็นส่วนหนึ่งของจิต วิญญาณเลยคือ มีทิวลี่ต้องมีแคนประมาณนี้นะครับ กะให้พี่น้อง สืบสานเสียงลำเสียงแคน เสียงวัฒนธรรมเสียงมรดกพื้นบ้านอีสานซอยกันนะครับถือว่าผมก็เป็นกระบอกเสียงผู้หนึ่งก็แล้วกันที่พยายามผลักดันให้ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานเฮาอยู่ยืนยาวมั่นตั้งแต่บรรพบุรุษเฮาเพิ่นสร้างขึ้นมาก็ยากแล้วเพิ่นออกแบบเพิ่นคิดขึ้นมาได้แบบนี้ก็ถือว่าเพิ่นคักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเฮามีหน้าที่สืบสานและก็ต่อยอดนะครับพี่น้องหวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้บ่น้อยก็หลายเด้ออย่างขี้ไล่ก็ได้หน่อยๆแน่ก็ยังดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอแคนทิวลี่เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งอิหยังที่เพิ่นว่ากันไปหลายๆนั่นแหละพี่น้อง นะครับ1ไลค์1แชร์ก็ถือว่าเป็นการสืบสานแล้วนะครับ วันนี้ขอกล่าวเดี๋ยวก่อนสิกล่าวนะครับผู้ใดอยากได้แคนนะครับโฆษณาทุกคลิปนะครับผู้ใดอยากฝึกหัดแคนก็ติดต่อเข้ามาหาหมอแคนทิวลี่ทาง Facebook ก็ได้หรือว่าสิเป็น เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์มือถือ 0954821169 0954821169 มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ